กบยักษ์ครับ ใหญ่จริงๆครับ ในสวนหลังบ้านครับผม เดี๋ยวเราไปผัดกะเพรากินกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ หาอยู่หากินครับ ไปเอากบไปลวกน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ครัวเอาไส้เอาอะไรออกนะครับ แล้วไปสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเราไปผัดกันครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก บอกเลยว่า กบแก่นะครับ อาจจะเป็นทวดของกบแล้วครับ ได้อีก2ตัวนะครับ ตัวเล็ก ข้างล่างนี่มีตัวเล็ก2ตัว ตัวนี้ใหญ่จริง นี่ตัวเล็กนี่2ตัวครับ คนละเรื่องเลยนะครับ ดูไซส์ครับ ไป เราทำกับข้าวกินกันครับ ขาใหญ่ๆครับผม แน่นๆเลยครับ กบนากบบ้านครับ ไม่ได้กบเลี้ยงครับ มีไข่ด้วย ก็ จับมาแล้วครับ แล้วก็ทำกับข้าวนะครับ อย่าไปดราม่านะครับผม มีเยอะครับ เอามาแค่3ตัวแค่นั้นแหละครับ ในสวนมีเยอะมากครับ โขลกพริกนะครับ ตะไคร้ กระเทียม หอมแดงนะครับ พริกแห้ง ขมิ้น ผัดกะเพราพริกแห้งครับ เด็ดๆครับวันนี้ ผัดเครื่องหอมๆครับ กะเพราพริกแห้ง เครื่องพริกแกงนี่แหละครับ แต่ไม่ใส่ข่า กลิ่นหอมมาแล้ว ผัดหอมๆครับ แล้วก็เอากบมาผัดแล้วอ่อมกบไปด้วย กบเหนียว ต้องอ่อมให้เปื่อยๆนิดนึงกบนะครับ งั้นกินไม่ได้ กบนากบบ้านนะครับ เนื้อมันจะไม่ยุ่ยเหมือนกบเลี้ยงนะครับ ยิ่งกบตัวใหญ่ๆเงี้ยเหนียวมาก กบลงไปผัดนะครับ ชิ้นใหญ่ๆไปเลย เต็มปากเต็มคำครับ น้ำล้างครก ความอร่อย เหลือก็ปิดฝาไว้นะครับ หอมไปครับผม เกือบลืมครับ ไข่โปะหน้าไว้เดี๋ยวจะแตกนะครับเอาลงผัดเมื่อกี้แตกแน่นอนครับ นี่แหละตัวเด็ดเลยครับอร่อยครับ นานๆทีกินทีนะครับกินสักพวงหนึ่งแล้วกันครับขอสักพวงเดียวครับปีนี้นะครับ ส่วนมากก็ ที่ส่งนะครับกินหลังบ้านเนี่ย กันตามสวนเนี่ย จะปล่อยนะครับกินแค่ต้นหัวผลแค่นั้นเองแล้วก็ปล่อยให้เขาออกลูกแล้วก็ ปีละครั้งสองครั้งนะครับที่ส่องกินนะครับไม่เยอะครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้เรามารอชมรอชิมกันครับ สีสันจัดจ้านนะครับ ของกินอยู่ที่คนชอบนะครับผมชอบอะไรก็ทำกินตามนั้นนะครับ เนาะ ไม่ชอบก็อย่าไปว่ากันนะครับ ปิดฝาไว้ เช็คดูกันหน่อยว่าน้ำแห้งไหม ปิดไว้เหมือนเดิมครับทิ้งไว้หน่อยให้เปื่อยๆด้วยน้ำแห้งๆก่อนแล้วมาปรุงรสกันครับ ปรุงรสกันหน่อยครับ รสดีครับผม รสดีเสร็จเราจะตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยลงไป นิดหน่อย เสร็จแล้วจะขาดไม่ได้เลยนะครับผม ผงนัวนี่มันไม่ได้จริงๆนะครับทำกับข้าวเนี่ย ผงนัวนิดหน่อยครับ นิดหน่อยนะย้ำว่านิดหน่อยครับผม ใส่แค่นี้พอครับ รอให้น้ำแห้งสักหน่อยนะครับผม คิดว่ากบยังไม่เปื่อยแหละ กบตัวใหญ่ขนาดนี้จะเปื่อย ช้าแน่นอนครับ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมจะได้เข้าเครื่องครับ สีสันสุดยอดครับ น้ำแห้งละ เดี๋ยวเอาน้ำคลุกคลิกนิดนึงครับโอ้ถ้าไม่ออกมาดูนะ มีการไหม้กันเกิดขึ้นนะครับ เริ่มจะไหม้ที่ตูดกระทะละก้นกระทะละ ใส่ใบกระเพราเลยดีกว่า ปรุงเครื่องตามชอบเลยนะครับชอบรสไหนเราปรุงตามรสนั้นนะครับ คนชอบรสชาติไม่เหมือนกันครับ ทำกินเองครับไม่ได้ทำให้ใครกินครับ ชอบเค็มชอบหวาน ชอบ ชูรสเยอะก็ว่ากันไปครับมันไม่เหมือนกันครับทำกับข้าวครับ เนาะ ทำกินเองก็ไม่ต้องไปอะไรให้มาก นี่เนี่ยชิมแล้วเมื่อกี้เผ็ด ยังไงต้องเผ็ดไว้นำไว้ก่อนครับกับข้าวแบบนี้ครับ นี่แห้งไม่แห้งพอดีเลยคลุกคลิกพอดีเลยครับผม ใส่กะเพราแล้วก็ สลดนิดหน่อยพอนะปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อย กะเพรากบ พริกแห้งนะครับ ดูไข่ดูไข่ดูไข่ อ่ะ แล้วอย่างเงี้ยไม่ทำให้อยากกินได้ไงครับเนาะก็ขอสักนิดนึงนะครับ เนาะ ที่เหลือก็ปล่อยให้เขาออกลูกของหลานไปกินแค่พวงเดียวพอละ เรียบร้อยครับ ปิดไฟครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้แหละครับผม นี่ สีสันจัดจ้านตามแบบฉบับกับข้าวของผมทำกับข้าวจัดอยู่แล้วครับ เนาะ ยิ่งเป็นอาหารป่าอาหารประเภทพวกนี้ต้องให้เผ็ดหน่อยเผ็ดนำเลยครับ ก็เดี๋ยวทานข้าวกันครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมีอะไรอร่อยๆก็จะทำให้ชมนะครับผม ทำให้ชมทำให้ชิมเหมือนเดิมแล้วครับ อาหารบ้านๆครับผมอย่างนี้ล่ะชอบครับ กราบสวัสดีครับผม